สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Camp นะคะ ตอนนี้มันครบรอบสามปีแล้วนะ พี่มอลลี่แวะเข้ามานะคะ มาดูว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างนะ อย่างแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคุกกี้มาใหม่นะ อ๋อ อย่างนี้น่าจะขายไม่แพงนะ อ๋อ อะไรอะ โอ้ คุกกี้สีสวยมาก เอ เดี๋ยวก่อน ดูก่อนว่ามันเป็นซีรีส์ไหนอะ ทำไมมันสวยอะ อ๋อ อันนี้เขากลับมา restock เหรอ อ๋อ อันนี้สวยจังเลยอะ เป็น memory ของน้องจูดี้เหรอ โห พี่ว่านะ พี่จะต้องได้แบบของน่ารักฝุดๆชัวร์เลย เฮ้ย ดูที่ว่าพี่จะได้อะไรนะคะ อ๋อ ได้เปล่าค่ะ อ๋อ ทำไมได้สีแบบนี้ ถ้าสีแบบนี้แสดงว่าได้ของธรรมดาค่ะ โอ้ สวยมากเลยชุด เฮ้ย อันนี้ธรรมดาแล้วเหรอ โอ้ ชุดสวยอ่ะ เฮ้ย สุดยอดจริงเลยนะ อ๋อ ชุดสวยเนาะ แล้วก็ในสามปีใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เวลาเราล็อกอินน่ะ เขาจะให้ตัวเรามาเป็นตั๋ว Apple ค่ะ ฟรีวันละสิบนะ เราต้องล็อกอินให้ทันเนอะ แต่พี่ว่าพี่น่าจะไม่ทันแล้ว พี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเกมนี้ พี่เล่นเกมอื่นอยู่ นะคะ อ่ะ เราไปดูกัน นี่โอเคครับ อืม เนี่ย มีอะไรบ้าง อ๋อ สวยจังเลยอ่ะ อ๋อ อยากได้เค้กสีชมพู ต้องทำยังไงถึงจะได้มา ต้องทำ quest เนาะ ถึงจะได้เค้กมานะคะ เดี๋ยวใจเย็น อย่าเพิ่งชวนเขาคุยมาก เขากำลังดูของอยู่ อ๋อ พี่ต้องทำการเปลี่ยนตัวคราฟนี้ก่อนละ ไม่สวยเลย เอ้ย อันนี้สวยมากพระเจ้า โอ้ สวยจังเลย เป็นยูนิคอร์นนะ อ๋อ อันนี้สวยมากครับ ร้อยยี่สิบคูปอง เขามีอยู่หกสิบเก้าเองอะ ซื้อไม่พอหรอก อ๋อ ได้ชุดมา เอ้ย น่ารักจังเลยน้องหมี เอ้ย พี่มอลลี่ชอบน้องหมี ได้โปรดเถอะ เอ้ย นี่น่ารักจังเลย โอ้ พระเจ้า โอ้ยน่ารักจุง โอ้มันชอบเอาของแบบนี้มาล่อพี่อะ แล้วพี่ก็ชอบใช่ปะล่ะ เออ น่ารักจุง เอ้ยเนี่ยอะไรมากระลองเหรอ โอ้แบบโอ้ยน่ารัก อันอื่นเฉยๆนะ อืม เดี๋ยวต้องทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก่อนนะ เพราะว่า ตัวเต็นท์ไม่สวยเลยอะ ต้องทำการเปลี่ยนเต็นท์ก่อน จำไม่ค่อยได้แล้วเปลี่ยนเต็นท์ตรงไหน โอ้สามปีเอาของนี้มาล่อสิบกว่าวันเนาะ แล้วจะทำยังไงต่อไปอ่ะ อืม สวยอ่ะ อยากได้จัง แต่เกมนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นกับพี่มอลลี่เลยนะคะ ส่วนมากน้องก็จะเล่นเกม Hello Kitty World กับพี่มอลลี่กันซะเป็นส่วนมาก ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่สวยเลย อืม โอ้พระเจ้า ยูนิคอร์นน้อยน่ารักอ่ะ โอ้ย ของแบบนี้มันโดนใจพี่มอลลี่จริงๆ โอ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการถอย นี่ ลูกสาวพี่มอลลี่ สุดหล่อของพี่ เก็บของให้มาม่าแล้วลูก ขอบคุณครับ อืม อ่ะ friendship up กันไปนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราลองไปทอยดูไหม หรือว่าเราจะทำ คือมันเกิดอาการอยากได้ขึ้นมาไง แล้วแบบพอเราอยากได้ใช่ป่ะ เราก็จะรอช้าไม่ได้ไง พาสเทลเนี่ย โอ้ย มันทุกชิ้นเลยอ่ะ มันน่ารักแบบทุกชิ้นจริงๆอ่ะ โอ้ย สวยมากอะ สีแบบนี้เนาะ เออ พี่เป็นคนหลงใหลในสีพาสเทลว่างั้นเถอะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ พี่ก็พาเข้ามาดูของใหม่ครบรอบสามปีนะคะ อ่ะ ถ้าใครชอบก็เชิญมาเล่นกันนะ ส่วนตัวพี่มอลลี่เดี๋ยวพี่ขอคิดก่อน ถ้าพี่ได้ครบแล้ว นี่ไง เขาคือน้องจูดี้ตัวนี้ สวัสดี จูดี้ อืม มันเป็นชุดบ้านของน้องจูดี้นั่นเองอะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ ถ้าได้ของนะคะ